สวัสดีครับ ผมนาวาเอกสอสมัยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายสอสมายแล้วเนาะแล้วมีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
ใช่ครับ ก็พวกน้องๆนี่แหละครับ
พวกที่ตัวใหญ่ในค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ ประมาณ
ยี่ยี่แปดและยี่สิบเก้า
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบสอง
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอบัวเขียวเนาะ ไม่เคยต่อยกันเลย
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็แข็งแรงครับมวยเขา
อืมแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ฝีมือเหมือนเดิม
ก็ตามสไตล์เรา ล่าสุดเราต่อยไปที่
เออ
กองกองกองทัพอากาศเนาะวันนั้นต่อยกับ
กองกองทัพอากาศ
เดือน
เดือน
อืมวันนั้นเลยพลาดแพ้คะแนนไป
ใช่ครับ
อืมวันนั้นต่อยยูเวทอะไรร้อย
สามสิบ
วันนี้ต่อยแล้วสามสองนะ เมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
พอดีครับ
มาผ่านเลย ร่างกายตอนนี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ก็แปดเก้าสิบนี่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ วันนี้ก็พร้อมมาชนะกับค่าย วันนี้มาแจ้งเกิดด้วย
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
มันสองสามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ร้อยกว่าครั้ง
เราคนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
มื่อนี้ก็ฝากเสียน้ำพระเอกเลยนะครับผมเต็มที่แน่นอนครับ
พอมาแจ้งเกิดนะอ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ โอเค คร
คัรับ
บ
สวัสดีครับบัวเขียวภูเก็ตไฟครับ
อ่า ไฟต์นี้บัวเขียวซ้อมมากี่วันครับ
มาสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ครับภูเก็ตไฟครับ
อ่า อยู่ที่ภูเก็ตเลย และอยู่ที่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้ง
อ่าก็โลโบส่วนมากครับ
อืม ก็พวกฝรั่งในค่ายช่วยกัน
ครับครับ
ตอนนี้บัวเขียวอายุ
ยี่สิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสามครับ
เป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
อ่า วันนี้บัวเขียวมาเจอกับนาวาเอกเนาะไม่เคยต่อยกันเลย
ใช่ครับ ไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับ
ได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ก็ฝีมือดีแล้วก็มีศอก
อืมแล้ววันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็เรื่อยๆไปก่อนครับ
อ่า ก็ต่อยตามสไตล์เนาะ แล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธบนเวที
ครับ ครับ
ล่าสุดบัวเขียวต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับที่นี้
อ่า วันนั้นต่อยกับ
ยอดดวงใจครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะคะแนนนะครับ
ชนะคะแนนไปด้วย เวทเท่าไหร่ครับ
เอ่อร้อยสามสองครับ
ก็เวทนี้เลย
ครับ
แล้วเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเหลือไง
เอ่อเกินจุดแปดครับ
จุดแปดก็เดี๋ยวมาวิ่งตอนเช้าเนาะยืดเส้นยืดสาย
ครับ ครับ
ร่างกายเป็นไง ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ วันนี้พร้อมมาวิน
ครับพร้อมมากครับ
อ่า เอาชนะกับใคร
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็สามกิโลครับสาม
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
เอ่อหกสิบครั้งครับ
เราคนประเทศ
สหรัฐอเมริกา
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับเอ่อ everybody's gonna watch me fight it's gonna be a good one so stay tuned don't miss
อ่าวันนี้พร้อมเอาชนะกับนะ
ครับ ครับครับ
อ้าวขอให้บัวเขียวโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ครับผม ขอบคุณมาก